สวัสดีจ้า สวัสดีสู่สู่คนนะคะ ช่อง ช่องหยังล่ะ จำชื่อช่องเจ้าของบ่ได้ เปลี่ยนชื่อดู เอ่อ ฝน เอส แจ็คสัน อืม ฝนแจ็คสันนะคะ พาทำสวนทำนาทำไร่ แล้วก็พาพาเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนนะคะ เอ่อ อันนี้เป็นบ่อปลาดุกนะคะ บ่อพลาสติกขนาดความกว้าง เก้าสิบ เซน ความยาว ร้อยห้าสิบ มั้งถ้าจำบ่ผิด ร้อยห้าสิบ ใช้ผ้ายางขนาด สอง เมตรนะคะ นี่ ร้อยห้าสิบ อันนี้ อันนี้แหนนี่ ว่าจะเอาออกอยู่นะคะ เพราะว่าเขาบ่ใหญ่ ตอนแรกเอาไว้คุมให้ ให้ปลาดุกแบบว่าหลบแดด แต่ว่ามันบ่ได้ช่วยอิหยัง แล้วเฮ็ดให้น้ำเน่าพร้อม เพราะว่าเป็นน้ำที่แบบถูกเปลี่ยนเช้าทุกเช้านะคะ แล้วแหนเนี่ยเขาต้องการแบบว่าแบคทีเรีย เพื่อที่จะดูดซับแล้วก็เจริญเติบโตนะคะ แต่ว่าบ่อปลาดุกนี้อ่ะไม่ใช่บ่อปลาดุกที่แบบว่าถูกละเลย ก็คือดูดน้ำ ดูดน้ำขี้เขาออกซุมื้อนะคะ ขี้ตะกอนออกซุมื้อ มันก็เลยบ่ให้เฮ็ดให้แหนใหญ่นะคะ เน้น เน้นน้ำ น้ำขุ่นแบบน้ำ น้ำขุ่นขาวนะคะ ไม่ ไม่เน้นน้ำดำขี้ปลานะคะ อันนี้ก็คือบ่อปลาดุกนะคะ เอ่อ สิมาอัดคลิปเรื่องหยัง เรื่องปลาดุกนะคะ อันนี้คือซื้อมาถุงที่สามนะคะ มือใหม่อยากเลี้ยงปลาดุกอย่าหาทำนะคะ อี พี นี้จะมาบอกเล่าเรื่องราวนะคะ ฝนน่ะหัวแต่หัดเลี้ยงปลาดุกนะคะ หัดเลี้ยงปลาดุกครั้งแรกปกติก็แค่แบบว่าพ่อแม่หรือว่าตาน่ะเคยเลี้ยงสมัยเด็กน้อยเนาะ สิบเอ็ดสิบสองขวบสมัยเด็กน้อยก็คือเห็นเพิ่นน่ะเอาปลาดุกมาเลี้ยงแล้วเรามีหน้าที่ให้อาหาร เราก็บ่คือบ่รู้อะ บ่เคยสังเกตสมัยเด็กน้อยก็คือเอาอาหารไปโยนตุ้มแล้วก็ออกอิหยังประมาณนี้ แต่ว่าพอใหญ่ขึ้นมาเราก็อยาก อยากมาเลี้ยงเองนะคะ พอ พอไปเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เขาก็ว่าปลาดุกเลี้ยงง่ายนะคะ เลี้ยงง่ายโตเร็ว สองสามเดือนได้กิน แต่กว่าเขาจะโตน่ะ โอ้โห สารพัดสารเพเด้อจ้ะ ปลาดุกนะคะ มือใหม่หัดเลี้ยงปลาดุกนะคะ อย่าหาทำนะคะ เพราะว่าฝนน่ะซื้อปลาภายในสามอาทิตย์เนี่ย ภายในสามอาทิตย์นะคะ ซื้อปลามารอบเนี่ย ในถุงเนี่ย คือรอบที่สามแล้วนะคะ มือใหม่หัดเลี้ยงปลาดุกนะคะ อย่าหาทำ ไม่ว่าจะพันธุ์ปลาดุกหรือว่าพันธุ์ปลาอะไรก็แล้วแต่นะคะ อย่าหาทำ อันดับแรกนะคะ โดยเฉพาะปลาดุกเลยที่ฝนประสบพบเจอมาภายในสามอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ สองอาทิตย์ที่ผ่านมา ไปซื้อรอบละร้อยตัวนะคะ รอบแรก ไปซื้อปลาดุกใหญ่มาจากตลาดนะคะ ไปซื้อปลาดุกใหญ่มาจากตลาดมาเลี้ยงประมาณสิบเอ็ดตัวสิบสองตัวอันนั้นปลาดุกใหญ่แล้วเอามาลงปุ๊บ ทยอยตายนะคะ น้องทยอยตาย ทุกๆวันจะมีปลาตายอย่างน้อยหนึ่งตัวนะคะ ระหว่างที่อัดคลิปนี้ก็ ท่าท่ารอเวลาให้น้องแบบว่าชินคุ้นชินกับอุณหภูมิน้ำนะ สิได้เปิดเปิดปลาออก ปลาทยอยตายนะคะ ก็เลยมานั่งสังเกตว่าเป็นหยังน้องคือตายนะคะก็ปรากฏว่าปลานั่นกว่าเขาจะไปถูกจับมาจากขี้ดินขี้โคลนคือมันเป็นปลาบ่อเนาะ แล้วมันกว่าจะไปอยู่ตลาดน่ะมันก็ถูกขังมา สภาพการการโอกาสรอดของเขาอะมันก็เลยเหลือน้อยนะคะ ไปถูกขังไหนจะน้ำน้อยถูกขังแล้วก็อุณหภูมิของน้ำโน่นนี่นั่นภาวะสิ่งแวดล้อม แล้วก็เกิดการเบียดเสียดแออัดเกิดการ แง่งเขาอะแง่งปลาดุกเขาสิมีแง่งเนาะ เขาก็สิไปแทงแทงกันพอแทงกันเสร็จปุ๊บมันก็สิเป็นแผลพอเป็นแผลปลาดุกอะสิเป็น คล้ายๆ ประมาณสัตว์กินพวกเนื้อเลยแหละ ตัวใดมีแผลไล่สวบจ้ะอันนั้นคือเหตุผลที่น้องไม่รอดนะคะ พอน้องบ่รอดเสร็จปุ๊บเอาปลาดุกเซตแรกมาลงนะคะไปซื้อลูกพันธุ์มานะคะเซตแรกมาลงหนึ่งร้อยตัวนะคะเอามาลงเสร็จปุ๊บ เฮากะ ด้วยความขี้เกียจหรือว่าอิหยังก็แล้วแต่หรือว่าอยากให้ปลาปลาเก่าที่มันยังเหลืออยู่ในบ่อประมาณห้าตัวหกตัวน่ะรอดนะคะก็เลยปล่อย ปลาดุกน้อยอะลงไปกับปลาดุกใหญ่เลย ห้าตัวกับปลาดุกน้อยอีกร้อยตัวนะคะ พอเลี้ยงไปได้มื้อหนึ่งอะปลาดุกน้อยรอดแล้วโอกาสรอดสูงนะคะพอมื้อที่สองกลับมาเสร็จปุ๊บมาเบิ่งปลาดุกใหญ่ ตายอีกค่ะตุยนะคะน้องตุยเย่นะคะไปอีก ตัวหนึ่งมั้งตอนนั้นน่ะเหลืออยู่ห้าตัวก็เลยก็เลยว่าถ้าน้องตายวันละตัววันละตัว มันไม่เกิดประโยชน์เนาะจะเอาไปทำกินก็ไม่ได้เพราะว่าปลาดุกมันก็มันก็ระดับหนึ่งอะเออนั่นแหละแล้วเราก็เห็นแผลเห็นอะไรเขาแล้วเราก็ไม่กล้ากินเนาะแล้วก็ให้แมวก็ไปต้มไปตุ๋นให้แมวกินก็เลยว่าเออมันเหลืออยู่หกตัวห้าตัว ตักออกให้เบิดเลย ตักออก จากบ่อรวมนี่แหละที่ว่ามีปลาใหญ่กับปลาน้อยที่เราปล่อยมื้อวานนี่เนาะ ตักรวมไปเลยจ้ะ สรุป ต้องเร่งน้ำเปิดน้ำออกเอาปลาดุก เอาเอาน้ำออกจนเบิดเห็นปลาดุกแล้วเห็นโตแล้วโตใหญ่กับโตน้อยรวมกันซ่อนบัดทีนี้โอ๊ยมุ่นอุ้ยปุ้ยปลาดุกน้อยตายเบิด สองวันนะคะ สองวันผ่านไป น้องตัวเล็กเกินไป น้องไม่พร้อมที่จะรับแรงกระแทกเนาะ เฮาก็มานั่งสอนเอาปลาดุกใหญ่ ห้าตัวหกตัว โอ้ย สอนยากคือหยังนี่ นั่งกระโดดนั่งหยัง ก็เป็นว่าน้องปลาดุกเล็กร้อยตัวเซตแรกตุยเย่นะคะ เพราะว่าเราไปกวนน้ำเขา เรา เราไปแบบว่าแกล้งเขา พูดง่ายๆก็คือไปแกล้งเขาเนาะ ไปแบบว่าสะวืดสะวือไปเฮ็ดความรุนแรงกับเขาแล้ว เขาก็เลยตุยเย่ไปนะคะ เสร็จปุ๊บ รอบที่สอง กะด้วยความใจเร็วของเราเนาะ รอบ รอบแรกตุยไปหนึ่งร้อยตัว ไปเอามาบัดทีนี้รอบที่สอง ลดน้ำออก เหลือรอบแรกอะจากร้อยตัวเหลือสามตัว ก็เอาน้ำออกเบิดเสร็จปุ๊บก็หวังดี คิดว่า เออ <laughs> ปลานี่ซุมเก่าอาจสิตายเพราะว่าเชื้อโรคหรือเปล่า ก็หวังดีเนาะ นี่จ้าหลักฐานนะคะ หลักฐานอารยธรรมนะคะ ฉันเอาปูนขาวมาอุยจ้ะ ผสมผสมน้ำต้องแหล่งอุยเลย <laughs> หนึ่งกำปั้นนี่แหละ ผสมน้ำแล้วฟึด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 ใส่เสร็จปุ๊บ เอาปลาดุกหน่อยมา มาใส่ถุงแบบนี้แหละ ครึ่งชั่วโมงผ่านไป ถึงเวลาปล่อยน้ำลง เอาน้ำลงเสร็จปุ๊บ มันอาจจะมีตะกอนนะ พวกตะกอนที่ว่าเฮาบ่ได้ล้างบ่อให้มันสะอาดก็แล้ว หรือว่าอิหยังก็แล้วเนาะ ด้วยความหวังดีของเฮาเพื่อที่สิแบบว่าทำ ทำความสะอาดบ่อให้น้องปลาเซตใหม่มาเนาะ ก็แล้วแต่ กะเอาปลาดุกใหม่ลงไป แล้วอีผงขาวเนี่ย มันมีฤทธิ์กัดกร่อนด้วย เออ แล้วเราก็ไม่รู้เนาะ เราก็เห็นแล้วแหละว่า เอ๊ะ ปลาดุกเซตใหม่เราแปลกๆเว้ยเฮ้ย หนวดมันงอแปลกๆ หนวดมันไม่แบบว่าสยายเหมือน เหมือนหนวดแมวที่แบบว่ามันเป็นเรดาร์จับหาอาหารน่ะ ทุกคน แล้วก็ <laughs> สามวันผ่านไปนะคะ น้องเริ่มตุยนะคะ แล้วก็นี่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 นะคะ หลักฐาน หลักฐานทางอารยธรรมนะคะ หนวดนั่งใหม่จ้า แล้วก็ปัญหาของการที่น้องปลาดุกไม่มีหนวดนะคะ คือเขาหา หาไม่ได้ว่าอันไหนคืออาหาร อันไหนที่เขากินได้ แล้วก็ เอ่อ เวลาเพื่อนเขาจะมา เอา ในแบบของเขาเสีย เวลาเพื่อนเขาจะมาไอ้นี่เนอะ เพื่อนเขาจะมาแบบว่าว่ายน้ำมาใกล้ๆอย่างเงี้ย น้องก็แบบว่าจับสัมผัสกันแรงกระเพื่อมของ ของน้ำไม่ได้นะคะ แล้วน้องก็ ก็จะตุยเพราะว่าน้องไล่สวบกันนะคะ น้อง น้องวิ่งหนีกันไม่ได้อะ เพราะว่าน้องไม่รู้ว่าทางไหนมี มีเพื่อนที่ไล่สวบหรือไม่ ไม่สวบอะ เออ นั่นแหละ เนี่ย อันนี้คือเขามาหลบนะคะ ฝนทำ เอา เอา เอามาให้เขาหลบนะคะ หนวดน้องไหม้เพราะว่าปูนขาวนะคะทุกคน ปูนขาวอ่ะ เขา เขาสามารถทำให้น้ำอ่ะ ปรับสภาพได้ก็จริง แต่ว่ามันไม่เหมาะกับ ปลาดุกอ่อนเด้อ อันนี้คือมันไม่เหมาะกับปลาดุกอ่อนนะคะ ปลาดุกที่แบบว่ากำลังกำลังโต ลูกพันธุ์ปลาดุกอะไรประมาณเนี้ย มันไม่เหมาะนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าหาทำเด้อจ้ะ อย่าหาเอาแบบว่าปูนขาวมาใส่บ่อเด้อจ้ะ เพราะว่าฉันก็ไปหาหลายๆช่องแล้วบ่มีไผเอามาลงนะคะ สรุปฉันต้องเป็นคนลงเองนะคะ หนวดน้องหายนะคะ นี่นี่นี่ แล้วก็เซตนี้มาก็น่าจะรอดนะคะ แล้วก็ เอ่อ อาหารที่ฝนให้นะคะ ฝนก็ไปนั่งคิดนั่งตกตะกอนว่าจะให้เขาแบบไหนดี เพราะว่า ปลาดุกของฝนน่ะ คือเขาไม่มีหนวดน่ะทุกคน จะให้แบบลอยก็ไม่ได้ แล้วฝนน่ะมานั่งสังเกตเมื่อวานน่ะ ทั้งวันเลย น้องอยู่ยังไงน้องอาศัยยังไงนะคะ แล้วน้องก็แบบว่า ชอบว่ายอ่ะ เอาหน้าชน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 พื้นไป ถ้าเจอก็วกกลับมา แล้วก็ชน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 พื้นไปแบบรถไถไข่รถไถเลยเอาเถอะๆเออนั่นแหละ แล้วก็ข้อเสียของปลาดุกที่ฝนอ่ะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยชอบเลยอ่ะ คืออันนี้เว้ยทุกคน น้องนอน น้องนอนเหมือนตุยอ่ะ แล้วคือแบบนอนแบบนั้นอ่ะ นอนบางทีนอนนอนนอนอยู่ ฟูขึ้นมาเหมือนน้องตุยจริงๆอ่ะทุกคน แล้วคือแบบฝนก็ไม่ค่อยรู้ว่าเออ น้องตุยหรือไม่ตุยเนาะแต่ว่า ก็หลังจากที่ผ่านไปแล้วสองเซตนะคะปลาดุก เอามาลงแล้วสองเซตก็พอจะรู้แล้วแหละว่าน้องไม่ได้ตุยนะคะ น้องแค่หลับนะคะ ก็ตอนนี้ก็ไม่แกล้งน้องแล้ว ไม่แกล้งแล้ว ก็ปล่อย ปล่อยแล้วปล่อยเลย แล้วก็ อาหารที่ที่ทำให้น้ำขุ่นขุ่นขาวแบบนี้ เพราะว่าฝนเอาข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวแช่น้ำผสมกับหัวอาหารปลาแช่น้ำนะคะ อาหารปลาดุกนี่แหละ เอาไปแช่น้ำ แล้วก็ผสมกับข้าวเหนียว แล้วก็ รำข้าวนะคะ คั้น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 ให้มันเข้ากัน แล้วก็ใส่เวลาข้าวเหนียวอ่ะ โดนน้ำอ่ะ มันจะทำให้น้ำขุ่นอย่างนี้นะคะ เนี่ย ขุ่นขาวนะคะ ไม่ไม่ใช่ขุ่นดำขุ่นขี้นะ ก็ จะให้น้องอยู่ในสภาพนี้ แล้วก็ฝนก็คิดว่าจะให้เขากินแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ ฝนชอบความน้ำขาวขุ่น ไม่ชอบน้ำน้ำดำแดงนะ ก็มาแชร์ให้ทุกๆคนดู แค่นี้แหละจ้า เดี๋ยวปล่อยปลาดุกก่อน